โอ้อันนี้ผู้ใดน้อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมาจากทางไหนกันเนาะนะครับ
ฮะ ในอุดรได้เบิ่งอยู่แม่
โอ้ มาได้อุดรบ่
แม่น
โอ้มันนี่ก็เดินทางมาสักไกลแล้วล่ะครับ
เอากับผู้ดีฮู้จักกับปู่
บ่
ฮู้จักนำยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
ครับยูทูบเบอร์บ่ครับ
อ่า
เบิ่งในช่องไหนล่ะครับ
ช่องไหนเบิ่นเบิดพ้องเพิ่งแหน่เอ่อนั่นแหน่อิหยังก็เบิ่งเบิด
หืม เนี่ย อืม เบิ่งบ่ไอออนซอนถิ่นอีสานได้เบิ่งบ่
โอ้ยเป็นหยังสิบ่เบิ่งอ่อนซ้อน
แม่นบ่
เออ
เคยเห็นตัวจริงมันบ่ครับ
บ่ก็สิแม่นดีตัวเพิ่งเห็นแต่ในรูปนั่นมื้อเทื่อเพิ่นก็ออกบอกยังไงซุ่มหาเลขนี่เบิ่งเบิดทุกช่อง
ฮะ อะ <laughs> ว่าอย่ามาซุ้มเถอะแม่อย่ามาซุ้มเถอะ
เอาอีหลี
<laughs>
หานั่นนี่นั่นเบิดแต่ว่าเที่ยมานั่นปู่นี่ อันเที่ยหนึ่งหาน่ะก็เบิ่ง
หนึ่งหาหันหนึ่งหาข้างล่างตรงๆเลยเลย
เอา
มาเอาโชคหรือว่ามาจากไหนเนาะนี่เนาะมาเอา
บ่เตียนไปนอกก็เลยให้มาให้ปู่เพิ่นเป่าให้
อ๋อ เพิ่นจะไปนอกกันบ่นี่ไปเกาหลีกันบ่ครับ
แม่น เออ
เกาหลี
ไปกันเกือบยี่สิบคนพุ่นล่ะ
เอาโศกโศกกันนะครับเด้อโชคหมาน
ก็ยังว่าวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ที่หนึ่งอืมอืมเออ
ฮะบ่เพิ่นบ่ได้ถ่ายทอดดอกเพิ่นบ่ได้
บ่เราเบิ่งแล้ว อืมถ้าเบิ่งเจ้าของแล้วเด้อแม่เด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ฮะ ฮะ
ถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อ
เอ้าบันทึกอยู่บ่
บันทึกอยู่แล้วครับ
ว้าย
<laughs>
จังพอกันเด้อ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมเด้อทะเบียนรถนั่นน่ะครับผมหลวงพี่งวดที่ผ่านมาบ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามแล้วเนาะ
เราว่าบ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
ช่วงช่วงเฮามาเราบ่ทันได้ฝันเฮามาแต่
แม่มาแต่เนิ่นๆพู้น
พุ่น
อืมมาแต่เนิ่นเด้
บัดนี้เฮาบ่ได้มาไอ้ใกล้ๆมือบ่ได้มา
อืม
งวดที่แล้วนั้นได้ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับ
ผิดแต้มหนึง
ศูนย์เจ็ดนี่เป็นได้ได้แบบใด
แต่
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูก
ครับได้ความฝันบ่ หรือว่าผีมาบอกหรือจังไดครับ
ความฝัน
ในความฝัน ฝันมาจากไหนครับบอกให้ฟังหน่อยครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว เอ้ยฝัน ฝันว่าเขามาบอกศูนย์เจ็ด
อืม
งวดก่อนหน้านั้นก็ฝันว่าเขาลอตเตอรี่มาให้ห้าใบได้ศูนย์ห้า
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูก
บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงครับเล่นตัวเดียวเลยครับศูนย์เจ็ด
เนี่ย
<laughs> ตัวเดียวมั่นใจเลย
เออ งวดนี้ก็เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
แม่นสองตัวก็หนึ่งหนึ่งเก้า
ได้ได้ได้จังไดครับฝันจังไดครับบอกความฝันให้ก่อนบอกความฝันให้ฟังหน่อยครับ ปกติหลวงพี่ฝันนี่ฝันนี่ฝันฝันดุบ่ครับฝันหรือว่าฝันเทื่อเดียวครั้งเดียวนะครับ
ฝันเที่ยเดียวครับ
แล้วเลย
แล้วเลยครับ
กันทีเดียวเรียบเลย
หรือว่าเป็นว่าฝันแม่นบ่ครับถ้าฝันนี่ถ้าได้หลวงพี่ฮะหลวงพี่ยังดี <laughs>
เอานี่ละบวชใหม่นี่ละ
อ๋อที่สึกบ่ล่ะครับหรือว่าบวชต่อ
ยังบ่รู้ ยังตอบบ่ได้ภารกิจหลายโพด
ตอบ ฮะ
ภารกิจหลายครับ
ภารกิจหลายก็แสดงว่าที่สึกตัวซั่นน่ะ
ระหว่างก็ว่าหัน
ฮะ
ตัวใดก็
เจ็ดหนึ่งเก้าครับ
สิได้เขียน
ข้างล่างหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าข้างล่างหนึ่งเก้า
แม่นครับ
ตัวตัวเดียวกันนี่ตัวให้เพิ่นตัดเอาก็ได้ตัวเนาะ
ก็หนึ่งเก้านั่นแหล้วระวางซั่นเด้
นะ ว่าจังซั่นก็เขียนหนึ่งเก้าไปเอา
อืม
แต่ว่าเก้ากลับหัวเป็นหกก็ได้
นั่น
อ่าก็หกหนึ่ง
หนึ่งหก
หนึ่งหกโอ้ยก็มาตรงกับหลวงปู่ตัวซั่นน่ะมันสิไปเสือเสือเอาทิ้งทวนก่อนสึก
ฝันฝันว่าจังไดก็มอม
ฝันว่าเขามาบอกคือกัน
โอ้
เป็นผู้เฒ่ามาบอกหรือว่าเป็นคนผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายครับมาบอกในความฝัน
อันนี้เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงมาบอก
ผู้หญิงมาบอก
ถามก่อนครับฝันช่วงไหนช่วงหัวค่ำแล้วก่อนที่แจ้งอีก
ไอ้ก่อนที่แจ้งครับแล้วก็ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินไปไหนก็บ่รู้
นั่น
อันนี้ผมยังตีบ่ได้อยู่
อืม ขึ้นเครื่องบิน
ฝันว่าขึ้นเครื่องบินแสดงว่าจะได้ไปต่างประเทศบ
บ่แม่นสิไป่
นี่
เฮ็ดงานไต้หวันนำเขาบ่
จะได้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศฉะนั้น
<laughs> เพิ่นมาว่าหั่นเพิ่นมาอั่นขอพรหลวงปู่เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดงานไต้หวันเด้
บ่รู้คือกัน
เกาหลี
เอ้อเกาหลีติ
อืม
เอ้ เขาโทรมาตาม
อืม
พี่ให้ไปอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ไป มันไกล บ่อยากไปจากบ้าน
แม่
แต่ว่าฝันว่าได้ขี่เครื่องบิน
แม่นครับ กับกระเป๋าใบหนึ่ง
เอ้า
แต่บ่รู้ว่าไปไส จำบ่ได้ครับ เพิ่นมาปลุกก่อน
ฝันดีว่าได้ขี่เครื่องบิน
หลวงพี่ทิ้งทวนก่อนสึก
ก่อนสึก
อืม
บ่บวชใหม่แล้วสิสึกแล้วเว้าทรง
<laughs> ที่สึกแล้วเนาะ
เว้าทรงคือสิอยากสึกอยู่นี่ <laughs>
ก็จะอยากสึกตัวเราว่ามีภาระหลายแหม
แนมเบิ่งหน้าหลวงปู่เลยนี่
เออ แนมหน้าหลวงปู่
<laughs> ถ้าถ้าหลวงปู่บ่ให้สึกเด้เฮ็ดจั่งใด
มาอยู่เป็นหมู่หลวงปู่ก่อนรับกฐินรับกฐินแล้ว
เนาะ
รู้แล้ว กฐินแล้วเบิ่งไปก่อน
เบิ่งกฐินแล้วก็เบิ่งไปก่อนเด้อ
อ๋อ ถ้า
ปู่บ่มีหมู่เดะนี่
ถ้าบ่ทันได้มีอิหยังก็บ่ต้องสึกดอกรับกฐินแล้วก็อยู่ต่ออีกหลวงปู่อยู่
หลวงพี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
เอ้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดคัดเลือกทหารนั่งนี่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ปีหน้าครับวันที่สองเมษา
โอ
ปีหน้า
้
ปีหน้าก็นี่แล้วไปคัดแบบนี้แล้วมันค่อยถึงทหารดี <laughs> เป็นพระเป็นพระนี่มักถึงทหารเด้ตามที่
เออ เออ
ตามที่เคยไปนั่นเนาะ
ผ้าสบงปิววันแล้ว
อ่ะ เอ้ย
<laughs>
ว่าแต่ว่าใบดำว่าท่านเต้นผ้าจีวรปลิวเวินเหรอ
อืม เอานี่นะครับเด้อของหลวงพี่นะครับเป็นความฝัน ว่าผู้หญิงมาเข้าฝันบอกตัวเลขเป็นผีเป็นคนครับมาบอกนี่
อันนี้เป็นคนไหม
เป็นคนบ่
ในความฝันเป็นคน
ในความฝันนี่เป็นคนเนาะมาบอกเนาะ
ครับ
ผมมาบอกเจ็ดหนึ่งเก้าสิแล้วบ่ครับ
แม่นครับ
เจ็ดหนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้าแบบนี้แล้วบ่
บอก
เพิ่นบอกแค่เจ็ดหนึ่งเก้าครับ
บอกแค่เจ็ดหนึ่งเก้า
อ๋อ บอกสามตัว
บอกแค่สามตัว
บอกแค่สามตัวเอาจังสันพี่น้องจับเอาเองเด้อสามตัวหมุนเอานี่นะครับ
นี่เด้เราก็เฮ็ดให้เราเด้หนึ่งเก้าเด้เราตัดให้เราเด้
เจ็ด เจ็ดเก้าเนี่ยเด้เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยพนันจับให้อ่ะ
เออ ก็ก็จับก็สิได้เจ็ดเก้า
จับหาเอาครับ จับหาเอา
เออ
ในสามตัวนี่แหละเนาะ
ในสามตัวนี่แหละ
แล้วก็เราบอกว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เออหมุนตัดเอาเองนะครับทุกคนทุกท่านเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็ถ้าตัดสองตัวก็จะเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับก็ได้สามชุดสามหางแค่นี้นะครับงวดมังหันได้เจ็ดศูนย์มาเตะ
งวดมาได้เจ็ดศูนย์
ได้เจ็ดศูนย์
ออกศูนย์หก
ออกศูนย์หกงวดก่อนพุ่น
ศูนย์หก งวดก่อนพู้นได้ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ถึกเต็มเต็ม
ก็ถือเนาะ
ถูกเต็มเต็มแต่เจ้ามือเขาบ่รับ
โอ้เจ้ามือเขาบ่รับงวดก่อนพุ่น
โอ้ย มาเสียดายแท้ละเหรอของหลวงพี่นี่ถ้า
อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะตัวเลข
ก็ถ้าบ่ขึ้นบ่ขึ้นแต้มลงแต้มก็จะได้ตามนี้เนาะ
ครับ
แต่ละของหลวงพ่อเขาได้ตัวใดละหก
ไปพวกตัวกัน
ตัวเลขใกล้เคียงกันตัวนี่แหม่กับของปู่นี่
หลวงปู่ก็
ของปู่นี่แปดหนึ่งหกกับศูนย์สามของหลวงพี่นี่เจ็ดหนึ่งเก้าไม่แค่นี้บ่ไกลกัน
ปู่ก็ใส่บ่มัน
บ่ไกลกันบ่ไกลกันนะครับ
นี่จิตนิมนต์ทางไหนบ่ปู่มัน
พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของปู่ปะท้ายแล้วก็ของหลวงพี่นะครับ ทิ้งทวนก่อนศึกนะครับ
มันก็ได้
ทิ้งทวนก่อนศึก
ที่ส่วนก่อน
เอาให้ถึกเด้อ
ยังบ่ทันได้ว่าสิสึกเลย
เอากันจากแล้วก็ เว้าดักเว้าดักว่าก่อนนี่แหละเนาะบ่ให้ศึกเนาะ ให้อยู่เป็นหมู่ก่อนอยู่เป็นหมู่ปู่ก่อน อย่าฝ่าศึกเด้อ รับกฐินแล้วรับ
ไม่สึกบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งหน้าหลวงปู่
ว่าจะศึกจังได๋แหนมตนาปู่ติ
ในในใจอยากสึกแล้ว
อืม
แต่ว่าบ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้าติ อันนี้แนวทางของหลวงพี่เด้อนะครับพระบวชใหม่เพิ่นนะเพิ่นเขียนไว้บวชจะมาที่ศึกเดียวนึกว่าพระบวชใหม่อยู่ หลวงพี่หยังครับชื่อหยังครับหลวงพี่เนาะ
หลวงพี่ฟุกครับ
หลวงพี่ฟุก
ฟุก
ฟุกหรือฟุบ
ฟุกครับ
หลวงพี่ฟุกแล้วมันฟุบ <laughs> ปูกับหัวเราะฮือๆอยู่ หลวงพี่ฟุก หลวงพี่ฟุกทิ้งทวนก่อนศึก แต่จะศึกได้ล่ะ ปูสิบ่มีหมู่ หลวงพี่ฟุกนะครับฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกสามตัวเลย เจ็ดหนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหก นะครับตัดเอาเองเด้อสามตัวนั้น ตัดเอาตัดเอา